สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะออกรายงาน layout ที่ 1 กันนะครับ layout ที่ 1 นี่ก็จะเป็นการ ออกรายงานยอดขายของสินค้าเปรียบเทียบกันในแต่ละเดือนนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลย เราก็จะมาที่ Business Intelligence เหมือนเดิมนะครับ ดับเบิลคลิกที่ Business Intelligence ไปที่ระบบขาย ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขายนะครับ และขึ้นหน้าต่างวิเคราะห์การขายให้เรามาเปลี่ยนที่ วันที่นะครับ เป็น 01012552 ถึงวันที่ 31 ธันวา 2552 คลิกปุ่มโอเคได้เลยครับ โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เนี่ยครับ เราจะเอาข้อมูลที่เราไม่ต้องการใช้ออกไปก็คือชื่อย่อสินค้า คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากไปที่ว่างนะครับ เหมือนเดิม เราจะเอาข้อมูล หลังการหัก นะครับ ออก วันที่ด้วยนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะแยกเป็นของแต่ละเดือน เราจะไปที่ อันนี้นะครับ Customization คลิกไปเลย แล้วเราจะไปเลือกที่ เดือนตัวเลขวันที่เอกสารนะครับ คลิกเข้าไป แต่ตรง Add to นี้เราจะเปลี่ยนจาก เราจะเลือกให้มันอยู่ใน area ไหน เราจะไม่ใช่ row area นะครับ เราจะไปที่ column area add to เลยครับ ก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะ add เดือนมาให้นะครับ เป็นวันเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 ขออภัยครับ เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 แล้วก็เดือน 10 นะครับ จะเป็น ตัวเลขนะครับ ตามคำสั่งที่เราได้เลือกไว้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะเซฟอันนี้ไว้ให้กับผู้บริหารดูนะครับ เราก็จะไปที่ main menu เหมือนเดิม แต่เราจะไม่ชาร์ตเลยนะครับ เราจะไปที่ Write นะครับ คลิกไปเลย เราจะไปที่ Export Document เราจะเซฟไว้เป็นExcel นะครับ คลิกไปที่ Excel Document มันจะมาที่ Document นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อจาก BISO 01 เป็น BISO 02 นะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Save ได้เลยครับ มันก็จะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ Export หรือไม่ Yes นะครับ เพื่อดูตรวจสอบว่ามันได้หรือไม่ ก็จะเห็นนะครับว่าที่เราทำเมื่อกี้ได้ออกมาอยู่ใน Excel เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นวิเคราะห์การขายนะครับ บริษัท Little Soft Formula จำกัดนะครับ ก็จะมีข้อมูลตามที่เราได้ทำไปเมื่อกี้ จะมียอดรวม เป็น Grand Total เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการออกรายงาน ออกแบบรายงาน layout ที่ 1 ก็จะเป็นยอดขายของสินค้าเปรียบเทียบกันในแต่ละเดือนนะครับ ขอบคุณมากครับ